คะแนนอ่ะคราวนี้แป๊บหนึ่งครูกำลังแชร์หน้าจออยู่แป๊บหนึ่งนะลูกนะ มาโอเคกำลังแชร์แล้วอ่ะเด็กๆได้เห็น
ปิ
อ่ะเด็กๆเห็นหน้าจอไหมลูก
ดไมค์ไม่ได้ค่ะ
เห็นหน้าจอไหมครับเห็นเนาะ อ่ะเด็กๆเห็นหน้าจอยัง
ไม่เห็น
ค้างครับเมื่อกี้เห็นแล้วครับ
ไม่เห็น
อ่าเห็นแล้วนะลูกโอเคนะครับอ่ะเด็กๆเงียบๆเลยนะลูกนะครูกำลังอัดหน้าจออยู่ตอนนี้
เห็นค่ะ คุณยอดคะปิดไมค์หนูหน่อยค่ะหนูปิดไม่ได้
อ่า นักเรียนครูครูปิดไมค์ส่วนตัวทั้งหมดแล้วลูก
เอ่อถ้าล็อกไมค์ไม่ได้ต้องเงียบ
อ่าเออใช่ถูกต้องนักเรียนนักเรียนปิดไม่ได้นักเรียนก็เงียบๆอ่านักเรียนก็เงียบๆลูก
หนูหนูปิดไมค์ไม่ได้
อ่าโอเคพร้อมลูก
ไม่ถ้าหลอกค่ะต้องเงียบไว้ค่ะ
เปิดหนังสือนะ พร้อมลูก อ่ะพร้อมวันนี้นะครับก็เจอกันในวันที่สิบสามนะลูกวันอังคารที่สิบสามกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับในวิชาพระพุทธศาสนานะครับวันนี้เราจะเรียนกันในหน่วยใหม่แล้วนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับเรื่องหน้าที่ชาวพุทธและมัญญาตนะครับของชาวพุทธนั่นเองนะครับหรือมารยาทของชาวพุทธ นะครับอ่านะครับวันนี้ก็พบกับคุณครู yod pong เหมือนเดิมนะครับ อ่าคุณครู yod pong ผู้สอนในวิชาพระพุทธศาสนานะครับต่อมาอุปกรณ์การเรียนนะครับเด็กๆเตรียมเลยนะครับก็คือหนังสือเรียนวิชาพระพุทธศาสนาโลกนะครับหน้าที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับก็คือหน้าสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดเป็นต้นไปนะครับ อ่านักเรียนเอาหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยเนาะลูกเนาะสองกระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษรายงานหรือสมุดนะครับ สามอุปกรณ์การเขียนมีปากกาแดงปากกาน้ำเงินนะลูกเนาะแล้วก็ไม้บรรทัดนะครับพูดอยู่ทุกวันนะลูกเนาะอุปกรณ์การเรียนเราต้องเตรียมให้พร้อม นะครับอ่ะต่อมานะครับเรามาดูนะครับ ตัวชี้วัดของหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับลูกนะเรื่องหน้าที่และหน้าที่ชาวพุทธและมารยาทของชาวพุทธ นะครับตัวแรกเขาบอกว่าหนึ่งอภิปรายความสำคัญ และมีส่วนร่วมในการบำรุงรักรักษาศาสนสถานของศาสนาที่ตนนับถือนะลูกเนาะสองมีมารยาทของความเป็นศาสนิกชนที่ดีตามที่กำหนด นะครับหน่วยนี้จะวัดอยู่สองตัวนะลูกเนาะอ่าสองข้อนะครับอ่าต่อมาเรามาดูนะครับผังสาระการเรียนรู้นะครับเราจะเรียนกันทั้งหมดสามเรื่อง อ่าเรื่องที่หนึ่งเรื่องความรู้เบื้องต้นและความสำคัญของศาสนสถานนะครับศาสนสถานคืออะไรวันนี้เราจะได้มาเรียนรู้กันนะครับ ตอนนี้เจ็ดสิบห้าคนนะครับหายไปไหนหมดนะฮะเรื่องที่สองเรื่องมารยาทชาวพุทธนะลูกหรืออ่านอ่านว่ามันมันยาชาวพุทธนะลูกนะ เรื่องที่สามเรื่องหน้าที่ชาวพุทธนะครับอ่าหน้าที่ชาวพุทธมีอะไรวันนี้เราก็จะมาเรียนกันนะครับอ่าตอนนี้เจ็ดสิบเจ็ดคนแล้วนะครับ อ่ามาเลยนะครับอ่ะเรามารู้ความรู้เบื้องต้นนะครับความรู้เบื้องต้นและความสำคัญของศาสนสถานกันนะครับหนังสือหน้าสี่สิบเจ็ดนะลูกเนาะหนังสือหน้าสี่สิบเจ็ดนะครับตรงที่เป็นกรอบสีส้มๆนะครับ อ่านักเรียนดูหนังสือนะลูกเห็นไหม อ่าเป็นเด็กน้อยนะครับอ่าผู้ชายและผู้หญิงนะลูกเนาะกำลังอะไรกำลังไหว้นะลูกเนาะไหว้พระเอ่อพระสงฆ์นั่นเองนะลูกนะ อ่าเมื่อเข้าไปในศาสนสถานนักเรียนควรปฏิบัติอย่างไรนะลูกนะอ่าเจอพระสงฆ์ก็ต้องไหว้นะลูกเนาะแต่งตัวโป๊เข้าไปในในในศาสนสถานไม่ได้นะลูกเนาะอ่าดังนั้นเราจะมารู้ความรู้เบื้องต้นก่อนนะครับว่า ความสำคัญของศาสนสถานเป็นอย่างไรอ่าก่อนอื่นเราต้องมารู้ก่อนนะครับว่าชาวพุทธคืออะไรอ่ะ ชาวพุทธที่ดีนะลูกนะชาวพุทธที่ดี ควรเรียนรู้เรื่องราวที่เป็นหน้าที่ของชาวพุทธให้ครบถ้วนและนำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและสังคมส่วนรวมได้ นะเราเป็นชาวพุทธนะลูกนะอย่าให้แค่ในบัตรประจำตัวประชาชนของเราเป็นชาวพุทธเราต้องพุทธทั้งใจ นะพุทธทั้งจิตด้วยนะลูกนะดังนั้นเราจะนับถืออะไรเราต้องศึกษาให้อย่าง รอบคอบนะลูกนะ ศึกษาให้แบบกระจ่างชัดเลยนะลูกนะเราจะนับถือใครสักคนหนึ่งเนี่ยลูกเนาะเรานับถือศาสนาพุทธเราก็ต้องศึกษาศาสนาพุทธให้แจ่มชัดเลยนะครับ หรือเราจะนับถือศาสนาอื่นเราก็ต้อง ศึกษาศาสนานั้นๆนั่นเองนะลูกนะอ่ะดูนะลูก หนึ่งจุดหนึ่ง นะลูกความหมายของศาสนสถานคืออะไร ศาสนสถานหมายถึงนะครับเราพูดศาสนสถานคืออะไรลูกคือสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา นะลูกนะศาสนสถานคือสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาครับ
พี่ยอดครับ หน้าที่เท่าไหร่นะครับ
หน้าที่สี่สิบเจ็ดครับลูกนะอ่าสี่สิบเจ็ดนะลูกดูไปพร้อมกับครูเลยนะครับศาสนสถานหมายถึงสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ศาสนสถานที่สำคัญของพระพุทธศาสนาของเราก็คือวัดนั่นเองลูกนะวัดนะ อะไรทำบุญก็ไปวัดนะคนตายก็ไปวัด นะเออหรือทำอะไรอ่ะ ทำกิจกรรมต่างๆก็ไปวัดหรือวันสำคัญต่างๆก็ไปวัดลูกนะครับดังนั้นศาสนสถานที่สำคัญของศาสนาพุทธก็คือวัดลูกนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ทางพระพุทธศาสนาของเรานั่นเองนะลูกนะ อ่าดังนั้นวัดเป็นสัญลักษณ์ทางพระพุทธศาสนาของเรา นะครับต่อมา เรามาดูนะครับอยู่หน้าสี่สิบแปดนะครับอ่าเป็นวัดเห็นไหม วัดเป็นศาสนสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาลูกนะครับ เช่นตัวอย่างนะลูกในรูปภาพเป็นวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร นะครับก็อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับวัดแห่งนี้เราเรียกสั้นๆว่าวัดโพ นะลูกนะวัดโพนะเป็นเป็นวัดที่สำคัญนะเป็นวัดที่สำคัญเนาะ ดังนั้นสำคัญยังไงนักเรียนลองไปหาความรู้เพิ่มเติมได้ว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนั้นมีความสำคัญอย่างไร นะครับอ่าต่อมานะครับนะดูคราวนี้เราลองมาดูประวัติความเป็นมาของวัด นะครับวัดเป็นศาสนสถานในศาสนาพุทธนะลูกนะ อ่าดูนะครับ ในสมัยพุทธกาลนะครับสมัยพุทธกาลก็คือในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังมีชีวิตลูกนะครับเราเรียกว่าในสมัยพุทธกาลนะกอาลอการใช้ลอลิงสะกด เป็นการแปลว่าเวลานะลูกนะในสมัยที่พระพุทธเจ้านะลูกนะ ในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่นะครับก็มี พระเจ้าพิมพิสารลูกนะครับข้อนี้ออกสอบด้วยนะครับพระเจ้าพิมพิสารกษัตริย์แห่งกรุงราชคฤห์ ได้ฟังธรรม จากพระพุทธเจ้าจึงเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามากนะลูกและประกาศตนเป็นพุทธมามกะ พุทธมามกะคือผู้ที่นับถือศาสนาพุทธนั่นเองนะลูกนะแสดงตนเป็นผู้ผู้ที่นับถือศาสนาพุทธ พระองค์ทรงถวายพระราชอุทยานพระราชอุทยานเวฬุวันลูก นะครับท่านเป็นกษัตริย์ลูกนะพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยรวยมากนะลูกนะเป็นกษัตริย์แห่งกรุงราชคฤห์ แล้วก็มีอุทยานแห่งหนึ่งนะลูกนะชื่อว่าพระราชอุทยานเวฬุวัน นะครับเมื่อฟังธรรมแล้วนะครับเกิดความเลื่อมใสก็ถวายพระราชอุทยานเวฬุวันเนี่ยนะครับซึ่งอยู่ทางทิศเหนือของกรุงราชคฤห์ ให้เป็นศาสตร์ให้เป็นสถานที่ประทับของพระพุทธเจ้านะลูกและพระสงฆ์ เวฬุวันมหาวิหารนะครับจึงถือเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนาลูกนะลูกนะ วัดเวฬุวันลูกนะครับเราเรียกว่าวัดเวฬุวันนะครับเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา คนที่ถวายที่ดินนะลูกนะแล้วก็สร้างวัดให้กับพระพุทธเจ้านะก็คือพระเจ้าพิมพิสารนั่นเองนะลูกนะจำไว้ประประวัติความเป็นมาของวัดนะลูกนะต่อมานะครับเมื่อเรารู้ประวัติความเป็นมาของวัดแล้วนะครับอ่ะเราลองมาดูเรื่องที่สองนะลูกเรื่องความสำคัญของศาสนสถานนะครับอยู่หน้าสี่สิบแปด วัดนะครับเป็นที่อยู่อาศัยของพระภิกษุสามเณร และเป็นศูนย์กลางของชุมชนลูกในด้านต่างๆเช่น ในอดีตนะครับในสมัยก่อนเนี่ยเป็นที่ให้การศึกษาแก่กุลบุตร นะโดยโดยเฉพาะในสมัยก่อนเนี่ยนะคนที่ได้ร่ำเรียนหนังสือเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชาย นะลูกนะอ่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายก็จะเป็นต้องบวชเรียนนะลูกนะเรียนที่วัด นะครับในสมัยก่อนผู้หญิงจะเรียนไม่ไม่ค่อยได้เรียนนะลูกแต่ผู้หญิงก็จะอยู่บ้านนะก็เรียนการบ้านการเรือน นะดังนั้นสมัยก่อนเนี่ยผู้ชายจะรู้หนังสือมากกว่าผู้หญิงนะลูกนะ โดยนะครับผู้มีการศึกษาสมัยนั้นล้วนเล่าเรียนมาจากวัดทั้งสิ้นบอกแล้วนะครับ เล่าเรียนมาจากวัดส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ชายเนาะลูกเนาะเพราะบวชเรียนกัน
สมัยนี้เรียกว่าโรงเรียนวัด
อ่าโรงเรียนวัดนะครับสมัยนี้ก็ทั้งผู้ชายผู้หญิงก็เรียนเท่ากันละลูกเพราะว่ามีโรงเรียนแล้วลูกนะแต่สมัยก่อนน่ะนะครับส่วนใหญ่ที่เขาเรียนกันก็คือเรียนที่วัดนะลูกเนาะก็จะเป็นผู้ชายที่เรียนกันนะลูกนะ ดังนั้นวัดเป็นศูนย์กลางในการทำกิจกรรมต่างๆลูกนะ อ่าเช่นงานบวชงานศพงานบุญประเพณีต่างๆนะลูกนะหรืองานสำคัญในทางพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชาวันอาสาฬหบูชาวันวิสาขบูชาก็ล้วนแล้วจะจัดที่วัดนะลูกนะอ่าเป็นสถานที่นะครับ อ่าสำคัญนะครับเป็นสถานที่ส่งเสริมให้เกิดความสามัคคีในชุมชนด้วย นะครับที่เราอยู่อาศัยกันด้วยความการด้วยการทำกิจกรรมร่วมกันเช่นนะครับลูกเป็นที่ประชุม ของคนในชุมชน นะครับนอกจากนั้นวัดยังเป็นศูนย์กลางในการช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน อ่าเช่นนะลูกบำบัดผู้ติดสารเสพติด อ่าสงเคราะห์ผู้ติดเอดส์นะอย่างเช่นวัดพระบาทน้ำพุอย่างเงี้ยลูกนะครับก็เปิดเป็นสถานที่รับผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี นะครับไปรักษา นะลูกนะและเป็นที่ส่งเสริมจริยธรรมในชุมชนโดยมีวัดเป็นต้นแบบนะลูกนะ ดังนั้นวัดจึงเป็นศูนย์กลางชุมชนของชาวพุทธ อ่าอย่างเช่นในตัวอย่างเราลูกเนาะเป็นวัดอมฤตวารีนะลูกนะจังหวัดอุทัยธานีนะลูกเนาะ อ่าอยู่หน้าสี่สิบเก้านะลูกนะอันนี้คือความสำคัญของศาสนสถานนั่นก็คือเรื่องวัดนะลูกเนาะวัดเป็นศูนย์กลางของชุมชนทำให้เกิดความสามัคคีกัน นะลูกนะอ่าต่อมา หน้าที่ชาวพุทธ อ่านักเรียนดูตามนักเรียนไม่ต้องจดนะลูกเนาะอันตรงไหนที่ครูบอกให้จดนักเรียนก็จดนะลูกวันนี้จะมีให้จดด้วยนะครับจดท้ายชั่วโมงนะครับ เราลองมาดูหน้าที่ชาวพุทธบ้างลูกเมื่อเรารู้เกี่ยวกับศาสนสถานแล้วเป็นยังไงก็คือวัดนั่นเองนะลูกนะวัดในศาสนาพุทธของเราเนาะลูกเนาะ อ่าแต่ถ้าเป็นศาสนาอื่นก็จะมีสถานที่แตกต่างกันไปเนาะลูกเนาะอย่างเช่นศาสนาคริสต์ก็ศาสนสถานที่สำคัญก็คือโบสถ์ เนาะลูกเนาะหรือศาสนาอื่นหรือศาสนาอิสลามอย่างเนี้ยลูกนะก็ไปที่มัสยิดนะลูกนะเออนะแต่ละศาสนาก็จะมีศาสนสถานที่สำคัญสำคัญนะลูกนะนะแต่เราศาสนาพุทธเราก็เรียนเรื่องวัดก่อนนะลูกเนาะคราวนี้เรื่องที่สองที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้ก็คือหน้าที่ชาวพุทธนะเราเป็นชาวพุทธเรามีหน้าที่อะไรบ้าง นะครับลูก
จดอันเนี้ยเหรอครับ
อันนี้ไม่ต้องจดนะครับลูกให้นักเรียนดูไปนะลูกนะดูไป สองจุดหนึ่ง ลูกนะครับหน้าที่ชาวพุทธก็คือการแสดงความเคารพต่อศาสนสถาน ก็คือวัดนั่นเองลูก นะครับพุทธศาสนิกชนที่ดี ควรเคารพศาสนสถานโดยปฏิบัติดังนี้ลูกหนึ่ง นะครับแต่งกายสุภาพเรียบร้อย เราไปวัดเราต้องแต่งตัวโป๊ไม่ได้โดยเฉพาะผู้หญิง เนาะลูกเนาะเออเพราะว่าที่วัดมีใครมีพระอยู่เนาะลูกเราไปแต่งตัวโป๊ๆแบบเนี้ยนะพระก็ทำเกิดกิเลสเกิดอาบัติอย่างเงี้ยลูกเราก็ได้บาปดังนั้นเราต้องแต่งกายสุภาพเรียบร้อย แต่งตัวให้รัดกุม นะครับอ่า เรื่องที่สองลูกสำรวมกิริยามารยาทให้เรียบร้อยไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น นะครับในวัดเป็นศาสนสถานที่สงบนะลูกนะไปโวกเวกโวยวายก็ไม่ได้นะลูกนะ ข้อที่สามลูกดูแลรักษาศาสนสถานให้สะอาด นะไม่ทิ้งขยะ นะ หรือจะทิ้งขยะก็ไปทิ้งในสถานที่เขาจัดเตรียมไว้ให้นะลูกหรือไม่ขีดเขียนหรือทำลายสิ่งของที่อยู่ในวัด นะลูกนะสี่ไม่สูบบุหรี่ไม่เสพสารเสพติดให้โทษทุกชนิดเลยนะลูก แล้วก็ไม่รังแกหรือเบียดเบียนสัตว์ในบริเวณศาสนสถาน วัดนะเขตวัดเราเรียกอย่างว่าเขตอภัยทานลูกนะครับนะเขตอภัยทานคือเขตที่เอ่อไม่มีการเบียดเบียนนะลูกนะดังนั้นใครจะไปตกปลาในวัดได้ไหมลูก
อ๋อ
ไม่ได้นะลูกนะเพราะในวัด
แถวบ้านผมมีเยอะครับ
นะในวัดเราสังเกตว่าในวัดเราจะมีเอ่อปลาเปลือเยอะแยะมากมายนะลูกเขามีแต่คนมาปล่อย
มาถวายเยอะมาก
อ่าไปถวายลูกดังนั้นไม่มีการเอ่อตกปลานะลูกนะใครไปตกปลาในวัดเนี่ยบาปมากลูกเพราะในวัดเนี่ยเป็นสถานอภัยทานนะลูกเป็นเขตอภัยทานนั่นเอง นะลูกนะอ่ะต่อมาข้อสี่แล้วนะครับ ต่อมาการบำรุงรักษานะลูกนะยังอยู่หน้าสี่สิบเก้าอยู่นะครับการบำรุงรักษาวัดบ้างนะครับวัดมีความสำคัญต่อชุมชนและเป็นสถานที่เผยแผ่พระพุทธศาสนา พุทธศาสนิกชนควรบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่วัด ในฐานะที่เป็นศูนย์กลางของชุมชนโดยปฏิบัติดังนี้อ่า
ไปเรียนตรงนู้นมาเรียนตรงนี้
อ่าเราจะเป็นยังไงนะลูกนะเราจะปฏิบัติยังไงนะครับเวลาเราไปวัดนะลูกเนาะเราจะไปบำเพ็ญประโยชน์ยังไงอ่ะดู
ไปไป
นะครับอ่ารูปภาพนะลูกเนาะหน้าห้าสิบนะลูกเนาะมีมีตัวอย่างมีสี่ภาพเลยนะครับ หมั่นไปทำบุญตักบาตรรักษาศีลห้าฟังธรรม และประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะลูกนะก็จะจัดเป็นครั้งคราวไปเนี่ยลูกเนาะแต่ด้วยปัจจุบันนี้สถานการณ์โควิดนะลูกเนาะเราก็ไม่ควรที่จะไปแออัด
เห็น ไม่บัวหมูเอาไปกินข้างนอก
ไม่ควรที่จะไปวัดในช่วงนี้นะลูกเนาะ
ไป
ต่อมาหรือสองเป็นภาพที่สองลูกนะครับเป็นภาพ
เบาๆ
บำเพ็ญประโยชน์ให้กับศาสนสถานเช่นทำความสะอาดปลูกต้นไม้นะลูกนะ อ่าอย่างเช่นครูในสมัยก่อนนะโรงเรียนครูครูเป็นครูอยู่โรงเรียนวัดลูกนะครับดังนั้นเมื่อถึงวิชาพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยพระอาจารย์ก็จะนำพาครูครับ
ครูยอดครับ เสียงสะดุดครับเมื่อกี้อะมันสะดุดหลายละ
อ่าสะดุกนะลูกนะดังนั้นครูอยู่โรงเรียนสมัยก่อนลูกพระอาจารย์ก็จะพาไปทำความสะอาดที่วัดนะลูกนะอ่าเป็นชั่วโมงชั่วโมงไปนะครับก็ถือเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ให้กับ วัดเหมือนกันนะลูกนะเช่นทำความสะอาดต่างๆนะลูกนะ ต่อมานะครับหรือนะครับภาพที่สี่ภาพที่สามก็คือบริจาคเงินหรือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ เพื่อพัฒนาและบูรณะศาสนสถานนั่นเองนะลูกนะ อ่าวัดเป็นเอ่อเป็นแหล่งเอ่อเป็นแหล่งศูนย์รวมนะลูกในการทำกิจกรรมต่างๆบางทีก็อาจจะมีชำรุดต่างๆนะลูกเนาะเราก็มีการบริจาคนะครับเงินหรือสิ่งของต่างๆเพื่อไปซ่อมแซม วัดนะครับอ่ะต่อมานะครับหรือดูแลรักษาทรัพย์สินของศาสนสถานและบำรุงรักษาให้อยู่ในสภาพอย่างดีนะลูกเนาะก็คงไม่มีใครไปทำลายวัดหรอกลูกเนาะเรากลัวบาปกัน นะครับดังนั้นก็ช่วยกันดูแลรักษาบางทีอาจจะเก่านะครับถ้ามีการร่วมมือในชุมชนเป็นเป็นการแบบไปทำความสะอาดหรือไปซ่อมแซมวัดต่างๆเราก็ควรอาสาถ้าเราโตมาในอนาคตเนาะลูกเนาะเราก็ควรไปช่วยกันรักษาศาสนสถานของเรา นะครับอ่ะ ต่อมาให้นักเรียนจดครับลูกนะให้นักเรียนจดนะลูกนะเหลืออีกแปดนาทีสุดท้ายนะครับ วันนี้แบบฝึกหัดมีให้สี่ข้อหลังจากที่เราเรียนไปแล้วนะครับเรื่องเกี่ยวกับ ศาสนสถานนะลูกหน้าที่ชาวพุทธและมารยาทของชาวพุทธนะลูกนะเราเรียนไปในชั่วโมงนี้แล้วนะครับ ยี่สิบนาทีนะครับนะเหลือแปดนาทีให้นักเรียนจดแบบฝึกหัดครับ นะครับอาจจะเป็นข้อสอบนะลูกนะในการสอบครั้งครับ
ครูยอดครับ ขอจดหลังตอนเที่ยงได้ไหมครับ ผมแคปไว้แล้วครับ
จดตอนนี้เลยลูกจดตอนนี้เลยเพราะเดี๋ยวเราจะทำในชั่วโมงให้เสร็จสี่ข้อเนี่ยเราจะให้เสร็จก่อนถึงคาบภาษาไทยลูกนะครับเหลืออีกเจ็ดนาที นะครับอ่าเดี๋ยวนักเรียนจะได้ไม่ต้องมีงานใน
ใครไม่ทันแคปได้เลยนะ
อ่าใครไม่ทันก็แคปไว้ลูกนะครับ ข้อหนึ่งนะครับศาสนสถานในชุมชนของนักเรียนคือคืออะไรลูก
วัด วัดครับวัด
โอ้ไหนแม่นักเรียนตอบง่ายมากเลยตอบเลยข้อหนึ่งครูไม่รู้นะครับครูไม่บอก เดี๋ยวจะบอกหลังจากที่เราจบกันครับ
ยอดครับ ไอ้ที่ว่าแบบฝึกหัดวันที่สิบสามมกเอ้ยสิบสามกรกฎาคมสองห้าหกสี่จดไหมครับ
อ่ะโจทย์สิลูกโจทย์สินักเรียนจะได้รู้ว่าอ๋อแบบฝึกหัดนี้วันที่สิบสามนะลูกนะ เออนะครับวันใดมีแบบฝึกหัดก็ทำลูกนะครับก็เป็นการทบทวนความรู้ วันนี้ไม่แต่ในเรื่องไม่ได้ให้จดนะลูกเนาะในในสิ่งที่เราเรียนวันนี้ไม่ได้มีเรื่องที่ให้จดนะครับให้เด็กๆดู
วันนี้ดีใจมากเลยใจจดน้อย
อ่านะครับข้อสองลูกศาสนสถานในชุมชนของนักเรียนมีความสำคัญอย่างไร
เอาไว้ทำทางเอาไว้ทำพิธีกรรมทางศาสนา
เออ เอออ่านักเรียนแต่ละคนไม่เหมือนกันลูกอ่ะตอบมาซีตอบมาซี นะครับนักเรียนลอกโจทย์ลูกนั่นและและเรียนลอกโจทย์โจทย์ข้อหนึ่งแล้วนักเรียนก็ตอบ อ่า ข้อสองลอกโจทย์แล้วก็ตอบลูกข้อสามนักเรียนจะมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาศาสนสถานในชุมชนอย่างไรโอ้มีตัวอย่างให้
ผม
เอ่อสี่ตัวอย่างนะลูกนะครับนักเรียน
ผมช่วยเก็บขยะที่หกทางวัดค่รับ
อาถูกต้องลูกนะครับหน้าเนี่ยห้าสิบเนี่ยมีตัวอย่างลูกนักเรียนก็ลอกมานะครับ ข้อสุดท้าย การดูแลรักษาศาสนสถานในชุมชนจะส่งผลอย่างไร
อยู่อย่างพอเพียงมันมาจากไหนอะครับ
อ่าอ่าขอโทษครูผิดนะลูกนะอ่าขอโทษนะครับอ่าโอเค อ่าโอเคครูลบก็ได้นะลูกนะอ่าโอเค
จะทำให้วัด
อ่าโอเคลูกข้อสี่นะครับลูกการดูแลรักษาศาสนสถานในชุมชนจะส่งผลอย่างไร
จะทำให้วัดสวยขึ้น
อ่าเหลืออีกห้านาทีสุดท้ายนะครับให้เด็กคิดนะครับคิดเลย โดยที่เปิดหนังสือถ้านักเรียนยังยังยังไม่รู้คำตอบนักเรียนเปิดหนังสือได้นะลูกหน้าสี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบลูกนะครับจนถึงหน้าห้าสิบ นะครับวันนี้เรียนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาเรียนกันในในเรื่องของต่อไปในเรื่องของ มารยาทชาวพุทธบ้างนะลูกเนาะ อืม นะครับนักเรียนโจทย์นะลูกถ้าทำให้เสร็จในชั่วโมงเลยลูกเหลืออีกสี่นาที อ่าดังนั้น เฉลยเลยดีกว่านะลูกเนาะเฉลยเลยนักเรียนคงทำแล้วเนาะปิ้งอ่านักเรียนตอบตามเหมือนครูไหม นะครับข้อหนึ่งศาสนสถานในชุมชนของนักเรียนคือ วัดนั่นเองนะครับเด็กๆตอบแล้วหลายคนตอบนะลูกวัด ต่อมาข้อสองศาสนสถานในชุมชนของนักเรียนมีความสำคัญอย่างไรนักเรียนก็ตอบเลย
ครูยอดครับ
ครับ
ถ้าตอบไม่เหมือนเป็นไรไหมครับ
ถ้าตอบไม่เหมือนนักเรียนเพิ่มเติมนิดนึงลูกเพิ่มเติมด้วยปากกาแดงเนาะลูกเนาะ เพราะว่านักเรียนลอกครูนักเรียนก็บอกเออนักเรียน ปากกาน้ำเงินคือนักเรียนทำเองนะครับลูกนะปากกาแดงคือนักเรียนดูตัวอย่างครูนะครับ อ่า นะลูกนะข้อสองศาสนสถานในชุมชนมีความสำคัญอย่างไรนักเรียนก็บอกว่าเป็นที่อยู่อาศัยของพระภิกษุสามเณรลูก นะ เป็นศูนย์กลางในการทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาหรือกิจกรรมอื่นๆของชุมชนนะฮะครูสรุปมาให้แล้ว นะลูกนะเป็นตัวสรุปนะลูกนะ แน่นอนเป็นที่อยู่ของพระภิกษุนะลูกเป็นที่อยู่ของพระลูก นะไม่มีวัดพระจะอยู่ยังไงล่ะลูกเนาะ
ถ้าไม่วัดปกครอง
อ่า
และ
แล้วก็เป็นศูนย์กลางในการทำกิจกรรมทางพุทธศาสนาต่างๆเช่นวันมาฆบูชาก็ไปจัดที่วัดกันเวียนเทียนกัน นะลูกนะ หรือกิจกรรมอื่นๆของชุมชนเช่นมีการประชุมชุมชนนะลูกนะคนในสมัยก่อนเนี่ยก็จะไปรวมตัวกันที่วัดนะลูกนะก็จะไปประชุมกันเพื่อที่จะพัฒนาชุมชนก็ถือว่าใช้วัดเป็นสถานที่ในการทำกิจกรรมรวมตัวกันทำกิจกรรมเพื่อชุมชนลูกนะครับ ข้อสามนักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาศาสนสถานในชุมชนอย่างไร นักเรียนก็ตอบเลยนะครับทำความสะอาดปลูกต้นไม้หมั่นไปทำบุญตักบาตรรักษาศีลตอนนี้เด็กๆทำง่ายๆเลยคือรักษาศีลลูก นะอย่าเพิ่งไปวัดเลยช่วงนี้นะลูกนะ เพราะว่ายังอันตรายเนาะลูก อ่าเหลืออีกสองนาที
อ๋อรักษาสิ่งอย่างเดียวเหรอครับ
อะไรนะลูก
รักษาสิ่งอย่างเดียวเหรอครับ
อ่ารักษาศีลยากนะลูกนะรักษาศีลเนี่ยนักเรียนทำได้ครบไหม
เขียนสีแดงใช่ไหมครับ
ใช่ครับลูกนะเขียนสีแดงเลยรักษาศีลเนี่ยนักเรียนทำครบไหมมีห้าข้อข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ นักเรียนฆ่า
อันนี้ผมไม่เคยทำครับ
จริงเหรอลูกข้อสองห้ามลักทรัพย์
มีแต่สัตว์ตายเอง
ข้อสามห้ามพูดปด
โอ้ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอไม่เคยโกหกเลยนะดีมากลูกนะครับ
ผมไม่เคยไม่เคยขโมยเงินไม่สักครั้งเลยเลยไม่ได้
เก่งมากลูกนะครับเราเป็นคนดีนะเด็กคนอื่นๆต้องเป็นแบบนี้นะลูกเนาะเราต้องรักษาศีลห้าให้ดีนะครับ ต่อมานะครับข้อข้อสุดท้ายลูกข้อสี่การดูแลรักษาศาสนสถานในชุมชนจะส่งผลอย่างไร ถ้าเราดูแล วัดนะลูกนะ ที่อยู่ในชุมชนของเราเนี่ยจะส่งผลอย่างไรนะครับนักเรียนก็ตอบเลยว่าทำให้ชุมชนเรามีศาสนสถานที่สวยงามนะลูกนะได้ใช้ประโยชน์เวลามีกิจกรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนาต่างๆอ่านักเรียน นักเรียนลอกไปเลยนะลูกนะลอกไป ลอกด้วยปากกาแดงนะลูกเนาะ อันนี้ลอกปากกาของครู
ถ้าอันไหนเราเขียนเองก็คือเป็น
เป็นปากกาน้ำเงินอ่าปากกาน้ำเงินลูกนะครับอ่านักเรียนจะได้รู้อ๋อมีสองอย่างนะ
อ๋อ
นะครับอ่านะครับมีแค่นี้เองลูกวันนี้นะครับมีสี่ข้อนะครับง่ายไหมลูกง่ายไหมวันนี้
ง่ายครับ
อ่าง่ายนะครับนักเรียนก๊อปหน้าจอไปเลยลูกนะครับครูจะออกแล้วนะครูจะไอ ครูจะไปหน้าจอแล้วนะครับนักเรียนก๊อปยังลูก อ่ะก๊อปแล้วนะลูกนะอ่ะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวครูจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้ในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่เรียนชั่วโมงสุดท้ายของวันนี้ อ่าวันนี้นะครับครูยอดก็อย่าพึ่งนะลูกนะอย่าพึ่งออกนะ